ฮุนมาเนตทำหนังสือถึงเลขาธิการ ยู เอ็น แล้วก็ทำถึงหนังสือประธานาธิบดีทรัมป์อีกฉบับหนึ่งถึงประธานาธิบดีสีจิ้นผิง อีกฉบับหนึ่งถึงประธานอาเซียนอันวามาเลเซีย ข้อความในจดหมายเขาบอกว่าเนื่องจากว่ามีทหารไทยและตำรวจไทยได้บังอาจใช้แก๊สน้ำตาใช้ปืนปืนอะไรนะใช้ปืนปืนปืนเขาเรียกว่าปืนอะไรพวกก็ลืมแล้วใช้ปืนกระสุนยางขอบพระคุณมากกระสุนยางในยิงตาโดนตาในบอดนะจะบอกให้ถ้าหลบไม่ดีเขาก็บอกไปเขาบอกว่าประชาชนเขมรกลุ่มนี้ได้อยู่บริเวณบ้านหนองจานมานมนานแล้วเขาเขียนนะมานานแล้วแต่รัฐบาลไทยทหารไทยตำรวจไทยได้มาทำร้ายประชาชนในประเทศของข้าพเจ้าเพราะฉะนั้นจึงให้ ยู เอ็น ให้ท่านสีจิ้นผิงให้โทนันทท่านประธานาธิบดีทรัมป์ให้อันวาช่วยบอกอธิบดีกรมตำรวจของประเทศไทยบอกรัฐมนตรีกลาโหมประเทศไทยบอกแม่ทัพภาคที่หนึ่งภาคที่สองให้ยุติพฤติกรรมแบบนี้ซะและให้ยกที่ดินเหล่านั้นเป็นของประชาชนเขมรบ้าไหมผมก็เลยบอกว่าโอ้ยฮุนมาเนตพ่อมันเลวยังไงลูกก็ไม่ไกลต้นนะเนาะเชื้อไม่ทิ้งแถวคุณจะมาอ้างการครอบครองปรปักษ์อธิปไตยของประเทศอื่นเขาได้ยังไงฮุนมาเนตก็น่าจะรู้นะว่าประเทศไทยน่ะก็ครอบครองปรปักษ์ไม่ได้ใช่ไหมพระสมบูรณ์ไปบวชยี่สิบปีบอกว่าวัดนี้เป็นของข้าพเจ้าจะเอาไปจำนำได้ไหมไม่ได้แผ่นดินไทยเขมรมาอยู่สี่สิบแปดปีอ้างสิทธิ์ในการครอบครองได้ไหมมันก็ไม่ได้แต่นี่ไปฟ้องแจ้นบอกคนอื่นเขาไปทั่วเลยว่าประเทศกัมพูชาครอบครองมานานแล้วพูดง่ายคือครอบครองตั้งแต่นายกมันยังไม่เกิดนะแล้วถามว่าถ้าเป็นอย่างนี้แม่ทัพภาคที่หนึ่งแม่ทัพภาคที่สองเขาจะยกให้ไหมล่ะก็มีแต่ลูกปืนจะยกให้